พี่น้องข้าก็อยากจะบอกว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขสำหรับร่างกาย แต่ไม่ใช่สำหรับหัวใจของคนที่มีความเชื่อสุดใจกับพระเจ้า วันนี้อย่าบอกว่าตัวเองแก่เกินไป แม้ท่านแก่ใช่โดยสภาพสังขารของร่างกายมันมันทรุดโทรมไปตาม ตามวัยตามสังขาร มันไม่กำลังวังชาอาจจะไม่ถึงกับวัยหนุ่มวัยสาวมากนัก แต่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า อายุของหัวใจเราต่างหาก เราจะเห็นว่าหัวใจและแผนการของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนของพระองค์ แม้มนุษย์เปลี่ยนแปลงแต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนใจเราจะเห็นว่าหัวใจและแผนการของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนของพระองค์แม้มนุษย์เปลี่ยนแปลงแต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนใจวันนี้พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนใจในชีวิตของท่านวันนี้พระเจ้าเรียกท่านมาอยู่ในครอบครัว UCC พระเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง การทรงเรียกของพระองค์ในชีวิตของท่าน